ไปกันที่แมนซิตี้ครับ อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีใครกล้าประมาททีมทีมนี้ แม้กระทั่งแกรี่เนวิลพูดฤดูกาลที่แล้วช่วงแย่ๆอาร์เซนอลดีๆก็บอกเดี๋ยวซิตี้ก็กลับมาได้นะครับ แต่ฤดูกาลนี้มันเห็นได้ชัดว่าเขาคือมนุษย์เขาไม่ใช่หุ่นยนต์
ค่ะ
แรงกดดันทั้งนอกสนามในสนามเนี่ยมันส่งผลต่อเขาจริงๆ
อืม
นะครับ แล้วเกมเกมนี้ครับบรรยากาศมันเหวี่ยงมาทาง สปอร์ติ้ง ลิสบอน ซะเยอะ เพราะว่ามันเป็นการคุมทีมนัดสุดท้ายในบ้าน ยังมีนอกบ้านอีกเกมนะครับ แต่ว่าในที่สนามของลิสบอนเนี่ย รูเบน อโมริมคุมนัดสุดท้ายแล้วเจอแมนซิตี้นะฮะบรรยากาศอาการอำลาตั้งแต่ตอนต้นเกมก็ถือว่าพอสมน้ำสมเนื้อบรรยากาศ
อืม
กับทีมก็เปลี่ยนจากเสียงโห่มาเป็นเสียงเชียร์
ค่ะ
นะครับแต่สี่นาทีแรกก็น่าหงายตู้ เจอฟิลโฟเดนยิงก่อนก็คิดว่าอ้าว
เอาแล้วเอาแล้วใช่ไหม
ปาร์ตี้เลิกว่ะ ดูทรงแล้ว
แยกย้ายไหมนะ
แล้วตามตรงนะครับแม้ว่าสกอร์อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีก็คือลิสบอนสี่แมนซิตี้หนึ่ง
อืม
แต่ความเป็นจริงครับถ้าซิตี้ในทีมที่ full นะที่แบบมีครบครบ
เต็มเต็ม
โรดรีหรือแม้กระทั่งเมื่อคืนที่มีดาวรุ่งลงมาเป็นเซนเตอร์แล้วดวงดีซะหน่อยนะ
ค่ะ
ลูก สองศูนย์ เนี่ยมาแล้ว
อืม
แต่เมื่อคืนถ้าใครได้ดูแมนซิตี้เหมือนท่าเรือวันที่ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดเล่นยังไงก็ไม่ชนะ
อืม
บอลฉลับเข้าทางเสียจุดโทษสองลูกได้จุดโทษ
อืม
เออร์ลิงฮาแลนด์ก็ยังยิงจุดโทษไม่เข้ายิงไปชนคานออกนะครับก็เลยกลายเป็นเกมที่โหเจอ กองหน้า Swedish คนนี้เนี่ยแรกๆคนจะไปอ่านว่าเกียวเคเรสกันเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าชื่อของสวีเดนตัวนี้ตัว G เป็นตัวการันนะ
ค่ะ
เป็นตัว silent letter ก็ต้องไปอ่านตัว
อืม
Y เลยก็เป็นโยเคเรสหรือว่าเยอะก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าเป็นอดีตศูนย์หน้าของโคเวนทรีและสวอนซีโอ้โหหลุดไปชิปข้ามตัวยิงจุดโทษเข้า
อืม อืม
โหดเลยก็กลายเป็นนัดอำลาได้อย่างยิ่งใหญ่ในขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาแพ้สามเกมติด
โห
นะครับเดี๋ยวจะมีตารางให้ได้ดู
นี่หนักมากเลยนะ ใช่ กลายเป็นเป๊ปตอนนี้ แต่คือเป๊ปก็ยังดูเขาเรียกอะไร ยอมรับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ หมายถึงว่าก็ในเมื่ออย่างที่บอกอะว่า
ครับ
นักเตะมันบาดเจ็บกันเยอะนะคะ แล้วก็การที่มาเจออย่างทีมแบบ คือรูเบน อโมริมก็เป็นผู้จัดการทีมที่เก่ง
ครับ
อืม นะ ก็หูถือว่ามันก็เกิดขึ้นได้แหละแต่ก่อนไปเป๊ปนะคะ ขอไปหลังเกมกับอโมริมก่อนดีกว่าว่าหล่อเลย
ครับ
อย่างที่บอกไงเนี่ย
อืม
ตัดไม้ข่มนาม หลังเกมเนี่ยบรรดานะเขาเอาเนี่ยจับโยนเลยส่งท้าย
ใช่สตาฟโค้ชด้วยนะครับ
จับโยนเลยอำลาอย่างยิ่งใหญ่ เขาก็บอกว่าสิ่งที่บอกได้คือชัยชนะนั้นนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรเป็นพิเศษนะ อย่าเอาไปคิดมาก เราไม่สามารถถ่ายทอดทีมหนึ่งไปสู่อีกทีมหนึ่งได้
อืม นี่ไง
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเล่นในแนวทางที่สปอร์ติ้งเล่นได้เล่นได้
เอ้ย
อ้าว
คำสัมภาษณ์คุณคุณ
อ้าว เราต้องมีการปรับตัวและมันจะสนุกมากแน่นอน และผมพร้อมสำหรับความท้าทายนี้ และอโมริมก็ยังตอบนักข่าวที่พยายามจะถามว่าจะดึงทางด้านของเอ่อสรุปชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะ
โยโยเคเรส
โยเคเรสใช่ไหมอ่าวิกตอร์โยเคเรสเนี่ย
ใช่ ครับ
มาร่วมงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยไหมนะคะเขาบอกว่าที่เอ่อนี่คือเมืองของผม นี่คือประเทศของผม ดังนั้นผมจะต้องเคารพส่วนนั้น แล้วก็ยืนยันว่าวิกตอร์จะอยู่กับทีมจนจบฤดูกาลและจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นชีวิตของเขาเขาอาจจะย้ายไปที่ไหนสักแห่งก็ได้อ่ามันไม่เกี่ยวกับผม
อืม
นะก็บอกไปก่อน ส่วนทางฝั่งเห็นไหมชื่นมื่นชื่นมื่น
ก็ปิดสวย
อำลาอย่างยิ่งใหญ่
แฟนบอลก็ต้องหันกลับมาเชียร์ไง
อืม
เพราะว่ามันก็ปิดถล่มซิตี้ สี่หนึ่ง อ่ะ ในบ้าน
นี่เพลงขึ้นเลย แบบจากนี้ขอให้เธอไปดีขอให้เธอจงสุขสบาย
ครับ แล้วก็ <laughs> บายบาย
<laughs> แบบขอให้โชคดี เออไม่กล้าร้องกลัวกลัวปิว
อ๋อ
กลัว YouTube ปิว
เข้าใจ อย่ากลับมานะ อะไรประมาณนี้
อืมอะไรอย่างนี้
สองปีครึ่งเองนะ
<laughs> เอออ้าวส่วนเน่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 เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูอ่ะให้ดูหน่อย
<laughs> นี่นี่นี่ทุบทุบหัวหน่อยทุบหัวหน่อย ทุบหัวหน่อย
ให้แฟน ให้แฟน
ไปหมดเลยนะ ห้าคนเลยนะ
เอ อ
รวมผู้จัดการทีมเป็นหก รุดอยู่ยังไงอ่ะ <laughs>
<laughs> มีที่ฉันยืนไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพนะ
เออ โยน โยน โยนขึ้นครับ
อืม
น่าจะมีโยนแล้วก็ปล่อยหลุด
แบบอื
ปล่อย ปล่อยลง
ม
อันนี้อายุยังน้อย สามสิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับสำหรับรูเบน
ใช่
อโมริมนะครับ ยังเคยมีภาพเขาเล่นบอลทีมชาติเกือบร่วง
โอ้โอ้ โยน โยนโยนให้มันตรงๆบอก
อย่าปล่อยขาหักนะเฮ้ย
เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ
นี่อายุมากกว่าโรนัลโด คริสเตียโน่เก้าวันเองนะแต่
ใช่
ซี อาร์ เซเว่น ยังเป็นนักฟุตบอลอยู่
ใช่ค่ะอืมนะโอ้โหก็อำลาอย่าง happy นะ
ครับ
ส่วนเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็บอกหลังเกมนะคะว่าขอแสดงความยินดีกับ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ด้วยครึ่งแรกเราเล่นกันได้ดีแต่ว่าตอนนี้เรายิงประตูกันได้น้อยลงน้อยลงแล้วก็เสียประตูทั้งๆที่คู่แข่งเนี่ยไม่สามารถสร้างโอกาสยิงได้มากนักแล้วก็พลาดเรื่องง่ายๆไปหลายอย่างก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยไม่สม่ำเสมอพอในแชมเปี้ยนส์ลีกต้องสม่ำเสมอกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์นะและเป๊ปก็บอกอีกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากมากสำหรับแมนซิตี้ในการแต่ในการเป็นผู้จัดการทีมก็ชอบความท้าทายที่มีทีมที่อยู่เหนือกว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เราก็สามารถแพ้ได้ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากแต่ก็จะสู้กันต่อไปนะคะซึ่งสถิติที่ป๊อปบอก
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
โอ้โหแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะแพ้สเปอร์ตกรอบคาราบาวครับ
ครับ
นะหนึ่งสอง แพ้บอร์นมัธค่ะหยุดสถิติไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีกไว้ที่สามสิบสองนัดติดต่อกันแล้วก็แพ้บอร์นมัธเป็นครั้งแรกตั้งแต่เจอกันมาในลีกด้วยนะ
อืม
แล้วก็มาเกมนี้อะค่ะที่แพ้สปอร์ติ้งลิสบอนไปหนึ่งประตูต่อสี่ก็หยุดสถิติไร้พ่ายใน ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไว้ที่ยี่สิบหกนัดติดต่อกัน
ครับ
ซึ่งโอ้โห
รูดๆยาวๆเลยตอนนี้
อืมนะ
แต่ว่าผมขอย้อนอโมริมกลับไปนิดนึงได้ไหมพอดีฟังคำสัมภาษณ์แล้วแอบชอบประโยคนึง
ค่ะ
คือนักข่าวถามบอกว่าเนี่ยโอ้โหเป็นการชนะที่แบบชนะเพื่อแมนเชสเตอร์เลยใช่ไหม เขาตอบค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วถ่อมตัวนะ เขาบอกว่า เออแล้วนักข่าวถามอีกคำหนึ่งว่าพักครึ่งคุณไปแก้เกมไงเหมือนที่ถามเนอร์สล็อตนั่นแหละ
อืม
อโมริมบอกว่าเออ lucky ตอบว่า lucky แล้วเขาบอกว่าเออ
<laughs>
แล้วเขาคือเขายังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เขาบอก a little more lucky
อืม
ว่าโชคดีมากขึ้น
อืม
เพราะว่าลูกสองลูกสามเนี่ยผมยังไม่ได้แก้แทคติกอะไรเลย
อืมมันมาเอง
มาถึงก็ยิงได้เลย แล้วก็ได้จุดโทษ เพราะฉะนั้นมันก็โชคดี
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเราก็พยายามบี้ตรงกลาง เพราะฉะนั้นก็คือตอบตรงๆเลยว่าที่เขาชนะแมนซิตี้ได้เนี่ยก็คือมีโชคช่วยด้วย
อืม อืม
เขาบอกว่าสองประตูนั้นน่ะที่ลงมาในครึ่งหลังแล้วได้เนี่ยแท็กติกที่เขาวางมายังไม่ใช้เลย
อ่า <chuckles>
ก็ถือว่า sincere ดี
เอ้าแต่มันมีข่าวลือว่า The Cristiano Ronaldo จะ return อันนี้ป๊อปยังไง
อ่า return มันเป็นกระแสข่าวว่าโปรตุเกสไง
อื
ว่าจะมาเป็นสตาฟโค้ชหรือเปล่านะครับ
ม
แต่ผมชอบคำพูดเท็ดดี้เชอริงแฮมบอกว่าระดับโรนัลโดนะตอนนี้ถ้าหากเลิกเล่นแล้วเนี่ยเขาคงมองหาทีมที่เป็นเจ้าของแล้วแหละ
อ่าเนาะคงไม่มาเป็นโค้ชมาเป็นอะไรคือก็ไปเป็นแบบ
owner เหมือนเบคแฮมแบบนั้น
สไตล์เบคแฮมเลยอ่ะอืมใช่
ถ้าโดเป็นสตาฟโอ้โห <laughs> นั่งอะไรเงี้ย ยก weight ไปด้วย
<laughs> คุณนี่ก็
เอ้า เนี่ยเนี่ยนั่งเวลานั่งกินข้าวเฮ้ยลูกโชว์ลูก
<laughs>
<laughs> โยก hey so what about this plan for this match?